สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้ก็กลับมาเจอกันผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับในเกม BleachBraveSouls นะครับซึ่งในวันนี้จะเป็นไกด์แนะนำผู้เล่นใหม่นะครับว่าเริ่มต้นมาเนี่ยควรเปิดกาชาอะไรกาชาไหนที่ไม่ควรเปิดนะครับซึ่งผมจะมาแนะนำทุกคนนะครับมาเรามาเข้าประเด็นกันเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับอาจจะเจอตู้นี้ดักแล้วก็ ผมว่าน่าจะโดนหลักกันหลายคนนะครับก็คือตู้นี้นะครับ support ผู้เล่นใหม่ ตู้นี้เนี่ยมันบอกว่าเขาจะการันตีให้คุณ ห้าดาวหนึ่งตัวเลยเมื่อคุณเปิดสิบรอบนะครับก็คือเปิดสองร้อยห้าสิบแหละนะครับ ตู้นี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับตู้นี้ผมไม่แนะนำเลยทำไมผมถึงไม่แนะนำทั้งที่มันการันตีห้าดาวให้คุณหนึ่งตัวนะครับผมจะทำอะไรผมมีเหตุผลตลอดนะครับที่ผมไม่แนะนำเพราะว่าตัวละครในตู้นี้นะครับตัวละครในตู้นี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเก่านะครับบางตัวไม่ถึงกับค่อนข้างนะบางตัวคือเก่าเลยนะครับอย่างอิจิโกะอะไรพวกนี้ไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่เพราะอะไรมันเป็นสายตีปกติ ผู้เล่นใหม่ที่เริ่มต้นนะครับสาย skill จะเล่นง่ายกว่าสายตีปกติ อันนี้คือเรื่องจริงนะ สาย skill จะเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากกว่าสายตีปกติเพราะสายตีปกติเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ของแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เล่นยากกว่าสาย skill พอสมควรสำหรับเริ่มต้นใหม่นะครับเพราะว่ามันต้องตีปกติ skill มันไม่แรงนะครับส่วนสาย skill ต่อให้ของไม่ full มันก็ทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับใช้ skill ไปเรื่อยๆแล้วก็หนีได้นะครับเพราะฉะนั้นพวกสายตีปกติ มันเลยไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่นะครับ อุนคิอร่าก็เก่านะครับฉลองครบรอบสามปีตอนนี้เกมมันหกปีแล้วนะครับก็ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าเก่งนะครับกลางๆนะครับอุนคิอร่าตัวนี้เพราะค่อนข้างช้าเลยนะครับ มีอะไรกันเบลคุยะก็ จะตีหรือจะ skill ก็ไม่แน่นอนก็อ่อนนะครับตัวนี้ ไอเซนใช้ได้นะครับใช้ได้ระดับหนึ่งคือแรงอยู่นะครับสำหรับสาย skill นะไอเซนแต่ก็เท่านั้นนะครับ โอริฮิเมะก็สายตีปกติตามที่บอกไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ส่วนตัวละครอื่นล่ะสิบตัวอื่นก็เก่า ไอ้พวกเนี้ย เกมได้ปีกว่าๆนะไอ้พวกเนี้ยสามตัวเนี้ยตัวอื่นผมไม่มั่นใจแต่มันเก่าพอกันนะครับมันเก่ากว่าไอ้ตัวข้างบนหกห้าตัวนะครับมันเก่ากว่าอีก เพราะฉะนั้นตู้นี้ผมเลยไม่แนะนำนะครับคนอื่นจะมองยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่สำหรับในมุมมองของผมผมมองว่า มันไม่โอเคนะครับสำหรับใช้เพชรสองร้อยห้าสิบนะครับคุณอาจจะบอกว่าอย่างน้อยมันการันตีให้คุณได้เล่นเลยใช่มันการันตีให้คุณได้เล่นเลยแต่ผมมองแบบนี้นะผมมองแบบนี้เอาสองร้อยห้าสิบนี้นะครับเอาสองร้อยห้าสิบเนี่ย ไปเปิดตู้ที่มันมาใหม่ณตอนนั้นตอนที่คุณเล่นดีกว่านะครับ สมมตินะสมมติคุณเปิด หลังจาก ฉลองครบรอบหกปีเนี่ยไปห้าเดือนเนาะมันมีตู้ไหนใหม่ตู้ไหนที่เป็นกระแสคุณก็ไปเปิดตู้นั้นนะครับอย่างเช่นณปัจจุบันตอนนี้คุณก็มาเปิดตู้ไอเซนนะครับคุณมาเปิดตู้ไอเซนก่อนเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาต่างกันนะสมมติคุณมาดูคลิปนี้ในตอน อีกห้าเดือนข้างหน้าหรืออีกปีหนึ่งข้างหน้านะครับคุณก็ลองฟังตามผมนะว่า ตู้นี้ตัดทิ้งไปไปเปิดตู้ที่มันใหม่ที่มันสดณตอนนั้นดีกว่านะครับคุณอาจจะเปิดแล้วดวงไม่ดีไม่ได้นะแต่ตู้นี้มันได้แน่นอนแต่คุณดวงไม่ดีไม่ได้คุณทำไงคุณก็แค่รีคุณเสียเวลาเพียงนิดเดียวดีกว่าคุณไปเสียเวลาตอนเริ่มต้นแล้ว สมมุตินะคุณเสียเวลาเปิดไอ้นี่ไปสองร้อยห้าสิบปุ๊บคุณได้ตัวห้าดาวมาปั๊บแต่คุณอยากได้ตัวหน้าตู้ที่มันเพิ่งมาใหม่ คุณไปเก็บเพชรมาคุณเก็บมาห้าร้อยเปิดไม่ได้ จบแล้วนะมันไม่โอเคนะผมว่าคุณควรที่จะรีดีกว่าเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่รีๆไปเถอะมันเสียเวลาไม่เยอะหรอกถ้าเกิดเยอะผมก็มองว่ามันคุ้มค่านะครับดีกว่าไปเสียเพชรเยอะๆ นะครับเพราะฉะนั้นก็ รีไปเรื่อยๆนะครับอ่าก็ลองดูนะว่าตอนนั้นอะ ตู้ไหนที่มันดีก็ไปเปิดตู้นั้นตู้ไหนที่มันสดนะครับถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ลองสอบถาม กันเข้ามาได้นะครับว่าตอนนี้ตู้ไหนมันโอเคตอนนี้ตู้ไหนมันควรเปิดสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอ่าแต่ตู้นี้ ผมไม่แนะนำเลยนะครับเหตุผลก็ตามที่บอกนะผมไม่แนะนำเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับง่ายๆสั้นๆเลยสำหรับการเริ่มต้นของผู้เล่นใหม่เนี่ยว่าจะเปิดตู้ไหนดีคุณก็ง่ายๆเปิดตู้ที่มันมาใหม่สุดตอนนั้นที่มันดีสุดในตอนนั้นนะครับคุณก็แค่เสียเวลารีนะครับดีกว่ามาสตาร์ทเริ่มต้นเอาตัวเก่าๆนะครับคุณเริ่มเล่นในยุคที่ใหม่คุณก็ควรสตาร์ทกับตัวยุคใหม่ๆไม่ใช่เริ่มเล่นในยุคใหม่สตาร์ทกับตัวเก่าๆมันไม่ มันไม่โอเคนะครับมันก็อาจจะเล่นได้แต่มันก็ ไม่คุ้มมากนะครับเนี่ยอย่างเช่นผมเริ่มเล่นตอนเนี้ยผมก็มาเปิดตู้ไอเซน นะครับมาหาไอเซนไม่ได้ก็รีก็เท่านั้นเองนะครับอาจจะเสียเวลาไป สักเล็กน้อยหรืออาจจะเสียเวลาไปวันหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับดีกว่าสตาร์ทแบบไอ้นี่เลย โอ้เกลือยันไอดีเกลือยันไอดีไก่อะคิดดูดิ <laughs> โอเคโอเคก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้สำหรับการสตาร์ทเริ่มเล่นตู้กาชาคุณลองดูกาชาดีๆนะครับกาชานี้ ไม่ต้องไปสนใจเนาะเพราะเป็นตัวละครเก่าอ่ะไอ้นี้ด้วยนะครับไอกาชาพรีเมียมอ่ะไม่รู้ว่ามันพรีเมียมยังไงนะครับไม่ต้องไปเปิดเลยนะครับตู้นี้ กากจัดเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับตัวละครคือแบบ เป็นล้านนะครับแล้วก็ rate ค่อนข้างย่ำแย่นะครับให้เปิดตู้ใหม่สุดก็พอโอเคก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ย ผมจะไปใส่ไว้ในใต้คลิปทุกๆคลิปเลยนะครับเป็นไกด์แนวทางอ่ะลองแสดงผลเพิ่มเติมดูก็ได้นะครับไอ้ตัวนั้นมีแนวทางค่อนข้างเยอะอยู่นะครับไอ้นี้ผมก็จะทำให้เป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะก็ลองหาดูกันได้ในแนวทางนั้นมันมีอะไรอีกบ้างนะครับโอเคขอบคุณทุกคนนะครับจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด แจ้งเตือนนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ